ดีทุกคนนะคะ มือใหม่หัดปลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ฤดูเก็บเกี่ยวก็มาถึงแล้ว ชาวนาก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะ ก็เหลือเป็นฟางที่ยังยีหลงเหลืออยู่ ยังไม่ได้เอาไปอัดเป็นก้อนนะคะ เราก็จะ เก็บเอาฟางมาคลุมให้ต้นกล้วยของเรา นี่นะคะ ต้นกล้วยของเรา ดินมันก็จะแห้งหน่อยนะคะ ฤดูแล้ง ก่อนที่เราจะ เอาฟางมาคลุมนะคะ ก็ตัดหญ้าออกแล้ว ซึ่งหญ้าเยอะมาก หญ้าหวายนะคะ มันจะเป็นแข็งๆนะคะ ไม่สามารถถอนออกมาได้ก็คือ ใช้เกี่ยวตัดออกมาเลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำการคลุมฟาง ก็เดี๋ยวชมต้นกล้วยไปก่อนนะคะ พาชมต้นกล้วย นี่คือต้นมะขามที่เราเพิ่งลงปลูกไป เมื่อสี่ สี่ถึงห้าวันที่แล้ว ต้นกล้วย ตรงนี้เราตัดหญ้าออกไปแล้ว อ่าก็จะมี นี่ออกลูกแล้วนะคะ อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่า ดินตรงนี้จะเป็นดิน อ่าแข็งๆนะคะ เพราะว่าเราขุดบ่อน้ำขึ้นมา แล้วก็เอาดินข้างล่างเนี่ย มาถมด้านบน มันก็เลยทำให้กล้วยไม่ได้งามเท่าไหร่ แต่ก็ยังคงอยู่ได้ เราจะทำการบำรุงก่อน ก่อนที่เราจะบำรุงก็คือ เดี๋ยวจะเอาฟางมาคลุมนะคะ นี่ต้นนี้เราตัดหญ้าออกไปแล้วนะคะ นี่คือหญ้าที่เราตัด ใช้เคียว ใช้เคียวเกี่ยวหญ้านะคะ อุ้ยอะไรเข้าไปอยู่ในรองเท้า เจ็บมาก นี่นะคะ นี่คือกล้วยที่รอการคลุมฟาง เมื่อเช้าทำการตัดหญ้าออกไปแล้วแต่ยังไม่หมด เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ยังไม่คลุมฟาง แล้วก็ ยังไม่ได้ตัดแต่งใบ นะคะแถวที่ผ่านมานั่นคือเราตัดแต่งใบแล้ว ตัดหญ้าออกแล้ว พร้อมคลุมฟาง อยู่ทุ่งนาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ เหลือเป็นโล่งๆแบบนี้ อันนี้ต้นนี้ก็ตัดหญ้าออกไปแล้ว ก็คือนี่คือเคียวนะคะ เคียวที่เราใช้เกี่ยวหญ้าออก นะคะ ทำค้างไว้ ก็คือค้างไว้เมื่อตอนช่วงก่อนก่อนเที่ยงนะคะ พักกินข้าว นี่ นี่คือ เอ่อ ต้นกล้วยของเรา โตเติบโตแบบ ต้นกล้วยของเราแบบว่า เจริญเติบโตยากมาก เพราะว่าดินมันเป็นดินแบบแข็งๆนะคะ เป็นดินก้นบ่อ สีเหลืองๆ เป็นเหมือนดินดานนะคะ ที่เอามาถมด้านบนแล้วก็ทำการปลูกกล้วย โชคดีที่เขายังไม่ตายนะคะ เขายังอยู่ได้แต่ว่า อยู่อยู่แบบลำบาก นะคะ ไม่อุดมสมบูรณ์ นี่คือหญ้าที่เราต้องการทำทำการตัดก่อน เราค่อยคลุมฟางให้เขานะคะ นี่ คือ ต้นนี้ก็ได้ตายไปแล้วนะคะ นี่ ตายไปแล้ว แล้วก็ดูดูหญ้านะคะ ที่เรายังไม่ได้เกี่ยว หญ้าหญ้าหวายนะคะ แข็งมาก จะถอนยากมาก ถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่คือบาดมือเลยนะคะ นี่หนามากเลยนะคะสำหรับหญ้าหวาย และนี่คือใบกล้วยของเรา เกิดจากสาเหตุอะไรไม่ทราบได้นะคะ อาจจะ ความแห้งแล้งไม่ได้รดน้ำ ก็เป็นได้ นี่ต้องทำการตัดหญ้าออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะคลุมฟาง เห็นไหมคะ ถ้ายังมีหน่อกล้วยแตกออกมาใหม่ ถึงแม้จะทุลักทุเลแต่เขาก็พยายามที่จะแตกกอออกมาใหม่นะคะ อันนี้คือต้นแดงที่เราปลูกเอาไว้ นี่นะคะ ต้นแดง ก็ปลูกหลายต้นเหมือนกันนะคะ ประมาณสิบสิบกว่าต้นได้ค่ะ รอดไม่กี่ต้น นี่คือต้นแดง แล้วเดี๋ยวจะต้องตัดหญ้าออกตรงนี้เหมือนกัน เพราะยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คือผักหวาน นี่คือต้นผักหวานที่ปลูกพร้อมกับต้นแดง ก็รอดมาได้ หนึ่งต้น นะคะ อ้าว กล้วยนี้เตรียมจะสุกแล้ว เห็นลูกเล็กๆแต่ว่า เริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูผักหวานอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ผักหวานอีกต้นหนึ่ง นี่นะคะ อึ๊บ นี่ รอดเป็นต้นที่สองแล้วสำหรับผักหวาน นี่นะคะ ก็ เติบโตอย่างยากลำบากนะคะสำหรับ กล้วยของเรา ที่เจอดินก้นบ่อเข้าไป นี่นะคะอาจจะกันแกลนนิดนึง เดี๋ยวจะพยายามบำรุงนะคะ เริ่มต้นก็ จัดการตัดหญ้าออกแล้วก็ใช้ฟางมาคลุมก่อน ส่วนจะเติมปุ๋ยอะไรลงไป เดี๋ยวต้องค่อยดูอีกทีหนึ่ง นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีตลอดมา ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ